อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
กินข้างล่าง
ตอนนี้เดียวพอนะ
นี่ได้ปะ
โอ้เยอะไปเยอะไปเอาเนี่ยเนี่ย
โอ๊ยน้อยไป
เฮ้ยเดี๋ยวมันเหลือเดี๋ยวมันเหลือ
นี่แล้วกัน
เฮ้ยเหลือเลย
เดี๋ยวมันเละนะ
เดี๋ยวก็เหลือ
เดี๋ยวมัน
นี่วันเกิดแม่
ไม่ดี
เอาแม่ง
เออแล้วเขาอะ แม่แหละแฟนแฟนคลับมัน แบบแฟนคลับเขาไปซื้อไอ้มาไม่รู้ว่าใครเอามาไม่รู้งง
ด้วนไหน
นะ เด็กแปดคนไปโอเคได้ไม่มีปัญหา นี่เหรอ รอดรอดโอ๊ยรอดอ่ะ
ไปไหน
เอ้าใครเอาอะไรมาวางวะ
ไม่ต้องกินอ่ะ
เก็บไว้
ของหนู
กินไหม
ค่ะ มันมันไม่ไม่ไหวอะค่ะกลับบ้านตีหนึ่งไงแล้วทำเสร็จตีสี่
หมดกัน
ซื้อเลยค่ะ ไม่หรอกค่ะ กินป่ะ ขมจังวะ
ไม่รู้ไงครับว่าขาย
อยู่ในตู้เย็น
ว่ามันเหมือนเค้กไอติมเปล่าวะ
เอาเป้า
ก็เลียจากมีดด้วยนะ
มันเป็นเค้กไอติมใช่ไหม
ก็เลียจากมีดไง
เดี๋ยวโดนเพื่อนไม่ให้เลย กินกินล้างไม่ด้วย
This is ค่อนข้างเละเนาะ ของเจ๊เจ๊กินไปแล้ว ของเจ๊เจ๊อีกเปล่า
ได้นะบอกแล้ว
เขาบอกว่าจะทัก
หาเพื่อนเพื่อนทุกวันเลย ตอนแรกหนูขึ้น
แล้วแต่นะบางทีก็เป็นชั่วโมงได้เหมือนกัน
แหมชอบจริง
อ๋อกลับกลับมาแจ้งเกิด
ปิดน้ำ วางนี่วางนี่วางนี่วางฝั่งนี้วางฝั่งนี้ วางฝั่งนี้
พี่ต้องการอะไรพี่
อ๋ออยู่นี่ ใจดีว่ะ
ไม่เป็นไร กลับกลับมาแจ้งเกิด
ในวงการล้างจาน
นี่มันอุจจามันแตกนี่หว่า
ให้รู้ตัวตนกันไปเลยทีเดียว
มีจานแตกจริงด้วย
กินดูเสื้อให้เราออกแบบว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่ได้ดูนะ
ตึง
โอ้ย
ดูแต่รูป วันนั้นไม่อยู่ คนคือคนเราก็มีงานทำบ้างอะไรบ้าง
เราก็มีเวลาอะไรบ้าง
ใช่
แต่เขาบอกแม็กมันออกแบบเป๊ะสุดวันนี้ วัดเป๊ะอะไรเป๊ะใส่ได้จริงด้วย
เอานาทีทองครับนาทีทอง
อยากวางรีบวาง
นาทีทองครับ ไป ล้างเองก็ได้มือแล้วแล้วไป ไปไกลๆได้ปะ อืมอืมอืม เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึง
เราล้างให้ไหม
ไม่ได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอะไร
วางนี้วางละแป๊บนึงเออวางแล้วแหละ เอาเฮ้ยมาแล้วเว้ยมันเริ่มมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร วาง วางนี่แหละครับ
มีคอร์ดครับ อีกเพลงไม่มีคอร์ดเอ้ยอีกเพลงมีคอร์ดแต่ต้อง transpose เอาครับครู ใช่
มีกินแต่นม กินแต่นม เงา วางเลยก็ได้ครับ
ที่เต็ม มันก็มีแค่นี้ เยอะเริ่มเยอะ
ไม่เป็นไรวางนี่ เฮ้ย
ใจเย็นๆครับน้องครับใจเย็นครับ ขอตัวครับ
วางเลยครับ
โอเคเชิญ ไม่กินใจมาก โอ้ยกินคนเดียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
กินคนเดียวเยอะขนาดนี้ก็ปล่อยที่
เอาวันนี้น้ำผักลวงกันเลย
มันก็ผักลวก
ผักลวงเก็บไปล้างใหม่
อันนี้ครูผมเรียก
คะ
วางเลยวางเลยครับวางเลย
คิวเยอะมาก
วางวางฝั่งนี้วางฝั่งนี้ครับวางฝั่งนี้วางฝั่งนี้วางฝั่งนี้ อืมวางเลย หายไปนานล้างให้คุ้ม
ทำอะไรนะ ทำอะไรที่ยังไม่ได้ทำในบ้าน
ล้างจานโอ้ยแล้วบิ๊กแรกก็ล้าง ไม่มา
โดบหน่อยโดบหน่อย โดบ เออ
ไหวเปล่ากิบเยอะอ่ะ
จะหมดแล้วเนี่ย
โดบเอาไปโดบ ที่ไหนไปโดบโดบเลย เขาเขาคลิกให้ไหมคลิกให้ขวดนึงก่อนไหม
แต่ต้องมี
จริงเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
รู้ป่ะคนจีนร้อยห้าสิบสองขวด ที่เขาบอกว่าตายายชอบเลยรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
คุ้มครับ
รายการ
เอากูจะให้อ๋อ
ไม่รู้เพราะอย่างเงี้ยเหรอ
ผักล้าง อ๋อปกติจะทิ้งเลย ตอนนั้นทิ้งเลย
มันไม่ไหวจริงเหรอ แค่อึกเดียวเอง
เนี่ยโทษค่ะ
จ้า
ครับตรงนี้นิดนึง
เดี๋ยวช้ำในรู้เปล่า
ของดีเข้าร่างกาย ของดีเข้าร่างกาย
เจ๊
อย่าเล่นมากเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องไม่เชื่อถือ อย่างนี้เหมือนกันให้พี่ต้อมดีกว่า
พี่กิตคะโทษครับ โทษนะ โทษ พี่เจ็บป่ะ
save ไว้สิลูก หาถุงหาอะไรใส่
so sorry
มันเอาเข้าเตาอบได้ไง มันกินได้อีก
ขอโทษก่อน
ตอนเนี้ยใส่ตู้เย็นได้จริง
กุญแจซอน เตอ
ๆ
เด ยังเล่นอยู่นะคะ
ยกขาเพื่อ
อันนี้ไปเพิ่ม
แต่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  ไม่ไหวเขาไม่
นั้นหน่อย ขอบคุณค่ะ
เก่งเก่งเก่ง ไอ้นี่อร่อยอ่ะ เก็บดีๆสิลูก
วันนี้อาหารจากร้านเลอปลาแดกนะคะ
กล้องเขาไม่อยู่กล้องเขาอยู่ที่อื่นแล้วหนู
ย้ำอีกรอบนะคะ ร้านอะไรคะ
เรือประแดกครับ
เบอร์อะไรคะ
เอ่อตามที่ท่านเห็นครับ ขอเชิญกล้องจับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายเลขจะขึ้นมาตรงหน้าจอโทรทัศน์
คือ
ค่ะเลยมากค่ะเลย
I can show you the world.
อย่าแซว งานเข้า งานเข้าจริงๆมามี
ไปกัน ไปกันเถอะ
อย่าทำให้หนูงานเข้า
เหมือนกัน
งานเข้าตลอด
นั่นแหละไปต้องตามพี่เข้าไปไหมต้องตามพี่เข้าไปไหม สูงไหม
งานเข้าเพราะหนูกินเยอะเนี่ยแหละค่ะ
อ๋ออ้วนน่ะเหรอ
ใช่อย่าทำให้หนูงานเข้า
โอเค คนนี้ด้วย
มามี
โอ้โหคนนี้ก็มามีเยอะ
อร่อยไหม
ระหว่างรอสองสี่อ่ะ ในโน้ตมีเปล่าอ่ะในนี้มีป่ะ
ไม่มีโน้ตครับ